ไม่มีกลิ่นคาว โปรโมชั่นวันนี้ 2 กล่องปกติ 1,580 บาท พิเศษวันนี้เหลือเพียง 880 บาท และขอแนะนำฟรีซาราพลัสชนิดแคปซูล 1 กระปุกบรรจุ 30 แคปซูล ปกติ 1,290 บาท สั่งซื้อตอนนี้เพียง 690 บาท รับประทานวันละ 1 แคปซูล เพียงวันละ 23 บาทต่อวันเท่านั้นเอง ฟรีซาราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลต่อการรักษาโรค ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานด้านความปลอดภัย ความสะอาด และได้รับการรับรองจากสถาบันฮาลาล สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ 089-777-9092 ฟรีซารา โอกาสทองของคนรักสุขภาพ
ผมวะสุรยีแนะนำฟรีสรา ใครที่ปวดข้อปวดกระดูก กินแล้วดีกินแล้วหายกินฟรีสรา
Meat Lover เราเป็นร้านเนื้อที่คัดสรรคุณภาพ เนื้อเกรดพรีเมียม หลากหลายสายพันธุ์ด้วยความเข้าใจ มาให้คุณได้ลิ้มลอง อร่อยนุ่ม ชุ่มลิ้น คำต่อคำ ครบทุกสัมผัสของรสชาติ กับสเต็ก และอาหารสไตล์อิตาเลียน ให้ Meat Lover เปลี่ยนมื้อนี้ เป็นมื้อที่พิเศษที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ให้ Meat Lover เติมเต็มความสุขให้กับคุณ Meat Lover คูขวา แยกบาแล ถนนราษฎร์ร่วมใจ มินบุรี กรุงเทพมหานคร บริหารงานโดยฮัจยีดาวุฒตลับเพชร ติดต่อได้ที่ 02 086 9699 Meat Lover ยัสมิน ผู้ผลิตและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ไก่หมักทรงเครื่อง ผลิตภัณฑ์ไก่สด และผลิตภัณฑ์ไก่แปรรูปทั้งปลีกและส่ง อร่อย นุ่ม หอมกลิ่นเครื่องเทศเป็นที่ถูกใจ เพราะเราใส่ใจในคุณภาพ เพื่อให้ทุกผลิตภัณฑ์ที่ถึงมือคุณ คือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากเรา สนใจทำธุรกิจไก่สด และไก่แปรรูปยัสมินไก่หมักทรงเครื่อง โทร 081 923 5945 ยัสมินไก่หมักทรงเครื่อง มั่นใจในคุณภาพและความอร่อย คุณเคยคิดไหมว่า จะดีแค่ไหน ถ้าความอร่อย รอยยิ้มและความสุข สามารถส่งผ่านถึงใครอีกหลาย ๆ คนได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณได้ซื้อ คือทุกครั้งที่คุณได้ให้ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ ตารอบิอะห์ร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน เติมรอยยิ้ม อิ่มความสุข สู่สังคมร่วมกันตลอดไป ไก่เชียง เนื้อเชียง อร่อย ถูกใจ ถูกหลักอนามัย ใส่ใจในคุณภาพ สนใจร่วมธุรกิจหรือสั่งซื้อ โทร 081 848 1018 รอบิอะห์ ที่คลีนสแควร์เราใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยประสบการณ์ในการบริการทำความสะอาดรถยนต์ ขัดเคลือบสี ฟอกเบาะ ซักอบพรมทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์ บริการเคลือบแก้วระดับ 9H รวมถึงยังให้ความสำคัญกับสุขภาพที่ดีของผู้ขับขี่ ด้วยการพ่นฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด -19 ทุกคัน พร้อมอบโอโซนสลายกลิ่น เพิ่มออกซิเจนภายในห้องโดยสาร บริการด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ ISO Clean Square คือบทสรุปของความสะอาด เพิ่มคุณภาพมาตรฐานให้กับผู้ใช้บริการ ติดต่อ call center 080 288 8788 Clean Square
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสันติความจำเริญความโปรดปรานได้ทรงโปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านนะครับณเวลานี้เองนะครับเราก็อยู่ในค่ำ10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนก็อยากจะให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้เสาะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดัรวันนี้อันนัสทีวีนะครับมีโครงการดีๆมานำเสนอตั้งแต่ต้นรอมฎอนแล้วนะครับแต่ในช่วงปลายรอมฎอนหรือท้ายรอมฎอนเนี่ยนะครับในช่วง10 คืนสุดท้ายหรือ10 วันสุดท้ายเนี่ยนะครับเราอยากจะนำเสนอโครงการตรงนี้ให้พี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทยนะครับจะได้ร่วมบริจาคนะครับในสิ่งที่เราเรียกว่าเสาะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดัรค่ำคืนอันมีความจำเริญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาและดีกว่าพันเดือนด้วยกับการที่ให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าสู่บัญชีทยอยโอนนะครับซึ่งนะครับเราได้ทำมาตั้งแต่ต้นเดือนรอมฎอนนะครับในช่วงปลายก็อยากจะขอเน้นย้ำกับพี่น้องท่านใดนะครับอยากจะได้พบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดัรด้วยการบริจาคนะครับเราก็ขอเน้นบริการหรือว่ามาบริการให้กับพี่น้องด้วยกับบัญชีทยอยโอนนะครับของอันนัสทีวีนะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านครับบัญชีทยอยโอนของเรานะครับในปีนี้ก็เป็นบัญชีกรุงไทยนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของเรานั่นเองนะครับ เลขบัญชีนะครับ 662-464-0995 ชื่อนายสิครินนาอุดมนะครับก็อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับในช่วงเวลาที่มีอยู่ณขณะนี้10 คืนสุดท้ายนะครับให้พี่น้องได้แบ่งจ่ายนะครับก็คือได้เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของเราจะทยอยโอนนะครับในทุกค่ำคืนจนกระทั่งครบเดือนรอมฎอนครับจะ29 วันหรือ30 วันก็แล้วแต่นะครับอินชาอัลลอฮ์ใครที่บริจาคในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนและโดยเฉพาะบัญชีทยอยโอนนะครับเราก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งยวดนะว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รางวัลในการตอบแทนนั่นก็คือไลลาตุลกอดัรที่ดีกว่าพันเดือนครับก็ฝากกับพี่น้องนะครับในโครงการดีๆอันนัสทีวีและโครงการดังกล่าวที่เป็นบัญชีทยอยโอนเนี่ยนะครับพี่น้องจะเข้าสู่บัญชีของอันนัสทีวีตามโครงการที่ท่านนั้นได้มุ่งหวังเจตนาไว้เช่นโครงการ วะกัฟสร้างอาคารอันนัสทีวีที่เป็นหนี้สินยังคงหลงเหลืออยู่โครงการในการที่จะรักษาสถานีอันนัสทีวีในการทำดะวะห์ในการเรียกร้องในการเชิญชวนสู่สัจธรรมอันอิสลามโครงการรักษาอุปกรณ์นะครับบำรุงอุปกรณ์ของอันนัสทีวีและโครงการซะกาตนะครับพี่น้องก็เท่าที่พี่น้องนั้นจะสมัครใจเข้าสู่บัญชีใดโครงการใดนะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ครับวันนี้ผมขอฝากกับพี่น้องไว้เน้นๆนะครับใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ครับหลังจากที่เราไปพักเบรกนะครับเรามาสู้พี่กันเมื่อสักครู่นะครับนะกลับมาพบกับซะฮดบอรกะห์ในช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับนะเรายังมีเวลาอยู่กับพี่น้องตรงนี้นะครับนะประมาณอีก20นาทีนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของกองทุนของเรานะครับที่เราได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับนะวันนี้ในวะกัฟอาคารอันนาสนะครับ 13,900 บาทนะครับรักษาสถานี 14,700 บาทนะครับซ่อมบำรุงอุปกรณ์ 2,200 บาทและกองทุนซะกาตเพื่อการสงเคราะห์ 26,950 บาทนะครับก็เปลี่ยนกับพี่น้องนะครับนะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับทั้ง4เบอร์เลยนะครับนะเบอร์แรกด้านบนสุดนะครับอาจารย์ยะฟัดรื่นพิทักษ์นะ 0970855510 นะครับเบอร์ที่2นะครับเบอร์อาจารย์อับดุลอาซิสขำเจริญนะครับ 0812530910 เบอร์อาจารย์อับบาสมรุมดีครับ 0950096294 และเบอร์ของผมนะครับนะ 0939316639 นะครับนะเรียนเชิญพี่น้องนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับมีพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ครับผม
จากลำสาลีนะครับร่วมบริจาควะกัฟสร้างอาคารนะครับส่งสลิปมานะครับอีก 1,500 บาทญะซากุมุลลอฮุค็อยรันนะครับขอเราได้ทรงโปรดปรานคุณงามความดีนะครับให้ท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอให้ท่านและครอบครัวได้อยู่ร่วมกันในสวนสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสนะครับอัลลอฮุมะบาริกละกุมฟีมาลิกุมวะอะฮลิกุมวะบาริกละกุมฟีมาอะฏอยตุมวะบาริกละกุมฟีมาอับกอยตุมครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรันนะครับก็ช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลา เรียกว่าอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยทำให้ยอดของเราเนี่ยเป็นยอดกลมๆนะครับก็คือ วะกัฟสร้างอาคารเนี่ยนะครับอีก600นะครับเราก็จะได้เป็น 16,000 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็รักษาสถานีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์จากที่เรารณรงค์มาแล้วกองทุนหลังจากหักลบกบหนี้นะพี่น้องนะหมายถึงว่าหักที่ว่า 2,000 กองทุนที่หมดไปเมื่อคืนอัลฮัมดุลิลละห์นะก็เหลืออยู่ 7,270 กองทุนนะครับก็อินชาอัลลอฮ์อีก300 บาทนะครับเราก็จะได้เป็น 15,000 บาทนะครับก็อยากจะให้พี่น้องเติมเต็มมาลักษณะแบบนี้นะครับวะกัฟอุปกรณ์นะครับอีก800 บาทนะครับหรือพี่น้องจะช่วย300 บาทก็ได้ 2,500 บาทนะครับส่วนซะกาตเพื่อการสงเคราะห์นะครับอีก50 บาทนะครับเราก็จะได้เป็น 27,000 วันนี้เนี่ยคนลำหินยังไม่โทรมาเลยนะปกติก็จะบริจาคนะครับ เรียกว่าเอาซะกาตมาจ่ายทุกคืนเลยคืนละ50 บาทนะครับก็ถ้าหากว่าฟังอยู่ดูอยู่นะครับก็โทรมาได้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์50 บาทของท่านนะครับก็เป็นการจ่ายซะกาตเนี่ยนะครับก็จะทำให้กองทุนของเรากลายเป็น 27,000 บาทนะครับก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับขอเราได้ส่งโปรดปรานคุณงามความดีนะครับเดี๋ยวพบกับอาจารย์อีก2ท่านนะครับที่จะได้พูดคุยก็เล็กๆน้อยๆเป็นการเรียกว่าเป็นการขอบคุณพี่น้องนะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ไปพักผ่อนกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับก็เดี๋ยวอาจารย์อับบาสพูดคุยกับพี่น้องสักนิดครับ
ครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหลังจากที่ ระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเข้าเวลาละหมาดเนี่ย
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ก็ได้ การสนับสนุนนะครับร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะทางภาคใต้ทางกรุงเทพ
ครับ ครับ อยุธยา
นะครับอยุธยาจากไหนก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
มาชาอัลลอฮ์ นะ
มุสลิมนะครับพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยยังมีความสามัคคีนะครับยังรักซึ่งกันและกันยังเกื้อกูลซึ่งกันและกันยังให้ความสำคัญกับ
ครับ
องค์กรในการทำงานศาสนา
ครับ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ สังคมเนี่ยยังคงมีให้เห็นอยู่ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกนะครับทองอาจจะขึ้นไปถึง 40,000 ก็อาจจะเป็นไปได้ครับอีก
อัลลอฮฺอักบัร
อาจจะเป็นยุคที่เรียกได้ว่า
ข้าวยากหมากแพงนะ
ใช่อาหารมันจะ ต้องใช้เงินมากขึ้นในการที่จะซื้อนะครับแต่พี่น้องก็ยังเห็นความสำคัญของการทำงานศาสนา อาหารทางร่างกายนะครับมันอาจจะแพงนะครับแต่พี่น้องก็ไม่ลืมนะครับที่จะให้ความสำคัญกับอาหารทางจิตวิญญาณอย่างเช่นเรื่องราวของศาสนานะครับ
ครับผม
พวกเราเองนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนพี่น้องได้แต่ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ทุกท่านนั้นได้รับ ความดีได้รับสวงสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการตอบรับดุอาและในสิ่งที่พี่น้องได้ขอต่อพระองค์นะครับแล้วก็พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของทุกๆท่านนะครับอินชาอัลลอฮฺ ก็ต้องขอบอกว่าญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับที่ช่วยเหลือเกื้อกูลองค์กรทำงานศาสนานะครับอย่างอันนาสทีวีครับผม
ครับผมเดี๋ยวเชิญอาจารย์อับดุลอาซิซครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผมนะฮะอยากอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กับช่วงนะครับหลังนมาซุบฮีซึ่งหลายๆคนนะครับได้ทำ ภารกิจนะครับที่ดีแล้วก็ ทำนะภารกิจให้เป็นพยานนะครับประจักษ์แก่ตัวของเราเองด้วยกับการบริจาค นอกเหนือจากการที่เรานั้นนะได้ทำเป็นสิ่งที่เป็นฟารดูนะครับเรื่องการนมาซของเรานะครับ และสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับในการทำคุณงามความดีนะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้นะครับว่าฟัสตาบิกุลคอยรอตนะฮะจงนะครับแข่งขัน นะในเรื่องคุณงามความดีดังนั้นผู้ศรัทธานะครับจะไม่ลดละนะ จะไม่ลดราวาศอกนะครับในเรื่องนะที่เป็นคุณงามความดีไม่ว่าความดีอันนั้นนะครับนะเขานั้นนะจะใช้ความพยายามอย่างมากเหมือนที่อาจารย์อับบาสว่านะครับนะใน บางทีเขาเรียกต้องตัดใจนะฮะในการที่จะบริจาคเพราะนะครับภาคผลและคุณงามความดีแห่งรอมฎอนเนี่ยมันชวนที่จะให้เรานั้นเป็นคนดีบางครั้งนะครับด้วยกับความที่เราก็อยากใช้นะเงินก้อนนั้นนะครับอยากที่จะเอาไปเลี้ยงลูกอยากจะเอาไปซื้อกับข้าวแต่นะครับเราหวังว่านะสิ่งเหล่านี้จะนะต่อยอดเงินที่อยู่ ผมน่าจะยินอาจารย์ยาฟัดได้ขอนะครับดุอาให้กับท่านพี่น้องนะครับ นะด้วยกับดุอานะและก็วาฟีมา อะไรนะและสิ่งที่นะฮะทรัพย์สินที่เหลือนั้นนะให้มีบารอกะห์ด้วยเช่นกัน
ครับ
นะฮะดังนั้นพี่น้องครับนะ <coughs> ทรัพย์สินที่เราบริจาคมานั่นก็เป็นบารอกะห์อย่างหนึ่งแล้วและสิ่งที่พี่น้องนะครับยังเหลือทรัพย์สินนะที่นะเอาไว้เลี้ยงครอบครัวเอาไว้จับจ่ายใช้สอยเราก็ได้ขอดุอาให้ทรัพย์สินของท่านนั้นมีบารอกะห์เพราะว่าความว่าที่ความเป็นบารอกะห์บางทีความว่าบารอกะห์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่บางทีมันใช้ไม่หมดนะพี่น้อง นะบางทีมันมีคุณค่านะบางทีมันมีนะสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในนั้นนะดังนั้นนะอยากให้พวกเรานั้นได้เห็นค่าความสำคัญไม่ว่าความ การทำงานศาสนาร่วมไปกับอันนาสทีวีบางคนนะบริจาค50 บาท100 บาทนะครับนะหรือมากกว่านั้นนะ บางทีนะครับสิ่งที่เป็น50 บาท100 บาทมันไปเติมเต็มนะครับ กับอะไรครับกับจำนวนที่นะครับเหมาะสมเหมือนกับกองทุนวะกัฟเนี่ย <coughs> ถ้าพี่น้องนะโอนมาอีกนะฮะอีก600 บาทเนี่ยมันก็จะเป็นเลขที่สวยงามกลมๆหรือค่าสถานีถ้าพี่น้องโอนมานะครับนะฮะอีกนะครับ อีก300 บาทมันก็จะเป็นเลขกลมๆที่สวยงามนะฮะหรือช่วยบำรุงเนี่ยโอนมาอีกสัก800หรือแม้กระทั่งนะครับกองทุนซะกาตพี่น้องอีก50 บาทมันก็จะสวยงามดังนั้นอยากให้พวกเรานั้นนะช่วยนะครับลองดูซิว่าสะดวกในกองทุนมีทั้งให้เลือกหลายอย่างนะเลือกหลายหลายหลายอะไรนะหลายหลายนะฮะ
มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ หลายชนิดนะหลายประเภทหลายประเภท
หลายสลิดนะฮะ มีตั้งแต่50 บาทนะ
มาชาอัลลอฮ์
50 บาทนะฮะแล้วก็อนุ600แล้วก็นี่มี300อนุมี800นะฮะดังนั้นนะพี่น้องนะอยากที่จะช่วยปิดกับพวกเรานะครับเป็นกำลังใจและก่อนเขาเรียกว่านอนตาหลับนะเดี๋ยวกลับไปนะครับไปพักผ่อนหรือว่าพี่น้องไปอ่านกุรอานเขาเรียกว่ามันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องนะฮะอยากให้พี่น้องนะได้นะใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อที่จะมีโอกาสเนี่ยโทรเข้ามานะครับเพื่อที่จะใช้โอกาสอันนี้นะครับให้เป็นคุณงามความดีร่วมกันนะครับ
ครับผม
นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับหลังจากที่กลับจาก การละหมาดซุบฮีนะครับนะพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อให้พี่น้องท่านอื่นๆนะครับได้ดูอันนัสทีวีไปพร้อมๆกับท่านด้วยนะครับนะหมายเลขโทรศัพท์ทั้ง4หมายเลขนะครับนะอยากได้ยินหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยดังอีกสักคนละ1หมายเลขนะครับอีกคนละ1สายก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับเพื่อให้ยอดกองทุนของเรานั้นได้เพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็ทำให้ยอดกองทุนของเราเนี่ยกลายเป็นเลขกลมๆนะครับนะที่ครบ เป็นกองทุนแต่ละกองทุนไปนะครับนะก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับวะกัฟอาคารอันนาสนะครับนะอีก600 บาทนะครับรักษาสถานีอีก300 บาทนะครับซ่อมบำรุงอุปกรณ์อีก300 บาทนะครับและกองทุนสกัดเพื่อการสงเคราะห์อีก150 บาทนะครับเพื่อให้ กองทุนของเราได้ลดลงนะครับนะในทุกๆโครงการของเราเลยนะครับนะก็ฝากกับพี่น้องตอนนี้เนี่ยเรามีเวลาอีก8 นาทีนะครับนะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับอยากเห็น8 นาทีที่เป็น8 นาทีที่เสียงโทรศัพท์นะครับนะได้ดังขึ้นให้ ครูบาอาจารย์ของเราทุกๆท่านนะครับได้แจ้งยอดได้ขอดุอาให้กับพี่น้องนะครับให้ยอดกองทุนของเราได้เพิ่มขึ้นอีกในรายการนี้นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ
แล้วก็
ครับผม
ครับผม
งั้นเอาส่วนตัวก็แล้วกันของผมปิด
ได้มาชาอัลลอฮ์มันมีใครนะ
อีก 50 บาทนะ
มาชาอัลลอ
อัลฮัมดุลิล
ปิดอีก
ฮ์ญะซา
ลาห์
50 บาทมันเลขกองทุนซะกาตมันก็จะได้สวยงามขึ้น
กุมุลลอฮุค็อยรอนนะ
อ๋อ
นะครับนะฮะ
<laughs> มาชาอัลลอฮ์
กองทุนซะกาตนะ
วันนี้อาจารย์อาซิดมาช้านิดนึงอภัยให้
เอาไป
อภัยให้อภัย
<laughs> ก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้
เป็น 27,000นะอาจารย์นะ
ครับผม
อาจารย์
อัลฮัมดุลิล
27,000
ทวน
ลาห์ครับมาชาอัลลอฮ์ครับ
ทวนมันจะได้ดูสวยๆอ่ะมา
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ 27,000นะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนกองทุนซะกาตเพื่อการสงเคราะห์นะขอให้อาจารย์อาซีซและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกๆคนนะครับอามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอให้อยู่กับอันนัสไปนานๆอัลฮัมดุลิลลาห์นะ
ครับผม อามีนอามีน อามีนอามีนอามีน
ขอให้ท่านและครอบครัวได้เหมือนรายการของท่านนะสวรรค์ในบ้านเนี่ยนะก็ขอให้เป็นสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสนะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับลูกหลานขอให้เป็นคนซอและห์ซอลิฮะห์แล้วก็มีคู่ครองที่ดีทุกๆคนเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผม อามีน อามีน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 
แล้วครับ
ญะซากัลลอฮุค็อยรันนะครับ
ก็ญะซากัลลอฮ์นะครับก็อีกนิดนึงพี่น้องนะก็อีกสักถ้าสักสายหนึ่งหรือพี่น้องจะแบบจะให้จะบอกกับผมมาก็ได้เป็นยอดรวมก็ได้นะก็คือ600บวก 300เป็น 900แล้วตรงนั้นอีก300ก็เป็น
บวกสอง
1,000 1,200 1,300อะไรประมาณนี้นะพี่น้องก็บอกอาจารย์เกลี่ยไปเลยจะได้มันจะได้เป็นกลมๆไปกันทำดีแล้วก็ด้วยความยินดีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะก็เราก็อยู่ในสถานะคนที่ผู้ที่ถือศีลอดนะครับในวันที่20ของเดือนรอมฎอนทิ้งท้ายนะครับใน10วันที่2ของเดือนรอมฎอนเรียกว่าเป็นการสปีดอย่างรวดเร็วพอเขาเรียกว่าในช่วงกลางเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่เร็วกว่าช่วงแรกจริงๆพี่น้องคือยังไม่ทันใดเลยผมสาวว่า13
800 800 และการที่ แปดเก้าสิบ
14 12เท่านั้นเองเผลอแป๊บเดียวกลายเป็น 20ไปแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นะ
12 13 14 15 16
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคนทำงานศาสนาก็ใจหายเหมือนกันพี่น้องเพราะว่ารอมฎอนจากไปเนี่ยนะครับคือรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการบริจาคพี่น้องเราเองก็ได้อาศัยพึ่งพิงนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอมฎอนมากับมุสลิมีนทั้งหลายก็เป็นประโยชน์ในการทำงานศาสนาของเราด้วยก็ต้องยอมรับแบบนั้นแบบตรงไปตรงมานะพี่น้องนะเวลารอมฎอนจะอำลาจากนี่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์คนทำงานศาสนาอย่างเราก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าพี่น้องก็จะบริจาคกันอย่างมากในเดือนรอมฎอนพอหลังจากรอมฎอนผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องหมั่นเพียรขอดุอากันนะอีก6เดือนพี่น้องให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับอามันในเดือนรอมฎอนแต่หวังว่าพี่น้องยังคงไม่ทิ้งอันนัสนะคงยังจะมาร่วมกันบริจาคมาร่วมกันทำคุณงามความดีคนละเล็กคนละน้อยในรายการของเราเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอย่าปล่อยให้เราเนี่ยนะครับได้อ้างว้างพูดง่ายๆนะจะได้อยู่คู่กับพี่น้องไปนานๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับก็ต้องบอกกับพี่น้องว่าอยากจะให้เป็นรุ่นแล้วแล้วก็รุ่นเล่านะหมายถึงว่ารุ่นผมแล้วก็รุ่นต่อไปด้วยไม่ได้หมายความว่าเมื่อผมได้ เรียกว่าอำลาจากแล้วก็อันนัสต้องอันตรธานหายไปด้วยนะครับก็อยากจะให้อยู่คู่กับอาจารย์อับบาสดูต่ออาจารย์ฮะดิษดูต่ออาจารย์บุคอรีดูต่อแล้วก็มีอาจารย์ใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะทำหน้าที่กันต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆทุกรุ่นทุกรุ่นไปอินชาอัลลอฮ์ก็เหมือนกับดังเช่นผมพูดกับอาจารย์อับบาสเมื่อสักครู่แล้วนะว่าเดี๋ยวผมรับสายสักครู่นะครับ
ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมครับโต๊ะ
ก็ยังโทรกันเข้ามาได้นะครับยังพอมีเวลานะครับที่อยู่กับพี่น้อง
จ้าโต๊ะเชิญครับ
ตัวเลขนะครับมันอาจจะ
ก็
ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับในบาง
ทั้งหมดนี่
รอบครับก็สัก
โครงการ
ประมาณสัก 1,200 นะโต๊ะนะประมาณนั้น
ในบางโครงการนะครับ
1,700นะฮะอาจารย์
พันฮะพันเท่าไหร่
1,700
1,700นะ1,700 1,700
1,700ฮะทั้งหมดอ่ะอันนี้200ก็ต้องการ 800
ครับ เอาตามนั้นเลยโต๊ะ
อันนี้อีก
อ่า
ได้ยาซากัลลอฮุค็อยรอน
300 ก็
อ่า
ขอโต๊ะสุขภาพแข็งแรงนะ
800 1,100และ
อืม
อามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอเป็นชาวสวรรค์นะครับยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับโต๊ะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ไอ้นู่นอีก 600 ก็เป็น 1,700 ก็ 1,700แล้วก็มันก็จะสวยงามเพิ่มขึ้นเลย
เป็นเลขจบ
สลาม
เขาเรียกจบที่ตัวเลขที่มันสวยงามนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะตามนั้นนะครับ
ตัวเล็กที่สวยงาม
คนบวกแล้วก็คนบวกก็จะได้ไม่งงด้วย
เดี๋ยวให้คนบวกเนี่ยขอดุอาให้เขาด้วย
ครับผม
คือให้ท่านอิหม่ามด็อกเตอร์ประภาสนะครับ
อัลลอฮ์
ก็โต๊ะซาลามูนะครับสุขถาวรของเรานะครับ
อัลลอฮ์อักบัร
ก็ร่วมบริจาคมาว่าเท่าไหร่เมื่อสักครู่ผมมาบอก 1,200 แต่อาจารย์จะบอกพันเท่าไหร่นะอาจารย์
1,700ฮะ
1,700 1,700 บาทนะครับ
ครับผม
ก็เป็นกองทุนวะกัฟสร้างอาคาร600
600ครับ
600 600แล้วก็รักษาสถานี
600
300
300แล้วก็อุปกรณ์
อีก
800
800
800 1,700 ใช่ไหม
รวมเป็น 1,700
ครับผม
ชาวเรานี่เอาผมเอาพันเอา 2,500 นะเอา 1,700 เลย เอา2 3,000 เลยอัลฮัมดุลิลละห์ยาซากุมุลลอฮุค็อยรอน
อัลลอฮ์
ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฮายะซาลามุสุขถาวรและครอบครัวได้มีสุขภาพที่แข็งแรงอามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอให้ท่านและครอบครัวเป็นชาวสวรรค์นะครับยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนผมขอดุอาให้กีนะให้กีมีอัลัมบัรซักที่กว้างขวางสว่างไสวเป็นดังเช่นอุทยานแห่งสวนสวรรค์ก็ยืนยันว่านี่คือยาริยะของกีเช่นเดียวกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ที่ได้ทำเอาไว้แล้วก็หวังว่ารุ่นต่อๆไปก็จะต่อยอดในการทำงานกันต่อได้เป็นยาริยะให้กับตัวของผมด้วยแล้วก็ท่านอิหม่ามดร.ประภาสพ่วงศิริด้วยนะครับก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวให้คนบวกเลขนะขอดุอาให้กีด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาให้โต๊ะซาลามูด้วยและขอดุอาให้กีด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์เราปิดรายการเลยครับ
ครับผมนะครับนะ ครับมาโตะสลามุนะครับก็ดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบารักัลลอฮุฟีอะฮลิกีวะมาลิกีขออัลลอฮฺตอบแทนความดีให้ริสกีเพิ่มพูนให้มะนะให้โตะนะได้มีความสุขความจำเริญความยินดีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปักรักษาให้มะนะฮะได้รับนะครับกับความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้มะนะครับและก็ได้รับนะครับกับสิ่งที่ดีๆนะครับสุข
อามีนอามีน
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้กีนะครับนะ ดร.ประภาสนะครับได้รับนะครับกับนะความการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพิ่มผล คุณงามความดีและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กุโบร์ของท่านนะฮะกว้างขวางสว่างไสวนะเปรียบประดุจดังอุทยานแห่งสวนสวรรค์และให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนะฮะนะ
อามีน
ให้ มะนะครับนะและให้กีได้รับนะครับกับความสุขความจำเริญความยินดีปรีดาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ให้รวบรวมนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุม เชิญครับ หลังนะสักที่ไหน
บุคคลที่นะครับท่านรักนะครับทั้งมีชีวิตอยู่และเสียชีวิตไปแล้วให้อยู่ในร่วมกันนะครับอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาวส์ได้เถิดอามีนยารอบบัลอาลามีน
นะยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะขออัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะตะอาลาสุขภาพแข็งแรงนะ อามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอให้ท่านและครอบครัวเป็นชาวสวรรค์นะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับ
นะครับนะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับ
อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานครับอัสสลามุอะลัยกุม มีพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีจากบางกะปินะครับรักษาสถานีมาอีก 1,000 บาทครับญะซากุมุลลอ
ครับ
ครับ
ฮุค็อยรอนนะขอเราได้ทรงโปรดปรานคุณงามความดีขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงอามันอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับขอให้ท่านและครอบครัวเป็นชาวสวรรค์ครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับ
ผม
ครับวันนี้เวลาของสหดบริการหมดลงแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกๆท่านนะครับและขอบคุณนะครับคณาจารย์ทั้ง3ท่านที่อยู่กับเราในเวลานี้ขออัลเลาะห์ตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่านเลยนะครับนะช่วงนี้เราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะฮุวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสันติความจำเริญความโปรดปรานได้ทรงโปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านนะครับณเวลานี้เองนะครับเราก็อยู่ในค่ำ10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนก็อยากจะให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้เสาะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดัรวันนี้อันนัสทีวีนะครับมีโครงการดีๆมานำเสนอตั้งแต่ต้นรอมฎอนแล้วนะครับแต่ในช่วงปลายรอมฎอนหรือท้ายรอมฎอนเนี่ยนะครับในช่วง10 คืนสุดท้ายหรือ10 วันสุดท้ายเนี่ยนะครับเราอยากจะนำเสนอโครงการตรงนี้ให้พี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทยนะครับจะได้ร่วมบริจาคนะครับในสิ่งที่เราเรียกว่าเสาะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดัรค่ำคืนอันมีความจำเริญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาและดีกว่าพันเดือนด้วยกับการที่ให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าสู่บัญชีทยอยโอนนะครับซึ่งนะครับเราได้ทำมาตั้งแต่ต้นเดือนรอมฎอนนะครับในช่วงปลายก็อยากจะขอเน้นย้ำกับพี่น้องท่านใดนะครับอยากจะได้พบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดัรด้วยการบริจาคนะครับเราก็ขอเน้นบริการหรือว่ามาบริการให้กับพี่น้องด้วยกับบัญชีทยอยโอนนะครับของอันนัสทีวีนะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านครับบัญชีทยอยโอนของเรานะครับในปีนี้ก็เป็นบัญชีกรุงไทยนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของเรานั่นเองนะครับ เลขบัญชีนะครับ 662 464 0995 ชื่อนายสิครินนาอุดมนะครับก็อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับในช่วงเวลาที่มีอยู่ณขณะนี้10 คืนสุดท้ายนะครับให้พี่น้องได้แบ่งจ่ายนะครับก็คือได้เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของเราจะทยอยโอนนะครับในทุกค่ำคืนจนกระทั่งครบเดือนรอมฎอนครับจะ29 วันหรือ30 วันก็แล้วแต่นะครับอินชาอัลลอฮ์ใครที่บริจาคในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนและโดยเฉพาะบัญชีทยอยโอนนะครับเราก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งยวดนะว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รางวัลในการตอบแทนนั่นก็คือไลลาตุลกอดัรที่ดีกว่าพันเดือนครับก็ฝากกับพี่น้องนะครับในโครงการดีๆอันนัสทีวีและโครงการดังกล่าวที่เป็นบัญชีทยอยโอนเนี่ยนะครับพี่น้องจะเข้าสู่บัญชีของอันนัสทีวีตามโครงการที่ท่านนั้นได้มุ่งหวังเจตนาไว้เช่นโครงการ วะกัฟสร้างอาคารอันนัสทีวีที่เป็นหนี้สินยังคงหลงเหลืออยู่โครงการในการที่จะรักษาสถานีอันนัสทีวีในการทำดะวะห์ในการเรียกร้องในการเชิญชวนสู่สัจธรรมอันอิสลามโครงการรักษาอุปกรณ์นะครับบำรุงอุปกรณ์ของอันนัสทีวีและโครงการซะกาตนะครับพี่น้องก็เท่าที่พี่น้องนั้นจะสมัครใจเข้าสู่บัญชีใดโครงการใดนะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ครับวัน